ฮัลโหล ก็ สวัสดีครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้ มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐนะครับครั้งที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับซึ่งมีพระท่านนายกรัฐมนตรี เป็นประธานนะครับ ซึ่งในวันนี้ก็ได้มีการพิจารณาในเรื่องของ การกำหนดอัตรา ยอดคงค้าง ของภาระที่รัฐต้องชดเชยตามมาตรา ยี่สิบแปด นะครับก็ขออนุญาตเรียนว่า ในเรื่องนี้นั้น พระท่านนายกรัฐมนตรีก็มีความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเกษตรกรนะครับ โดยเฉพาะ พี่น้องชาวนาที่รอรับเงินประกันรายได้นะครับตามนโยบายของรัฐบาล ก็ขออนุญาตเรียนว่านโยบายประกันรายได้นั้นก็เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับ ซึ่งประกอบด้วยสองส่วนคือการประกันรายได้กับในเรื่องของการบริหารจัดการคือการลดต้นทุนการผลิตของการปลูกข้าวนะครับ ซึ่งคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติ ในเรื่องของโครงการประกันรายได้ไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลานี้นะครับ ในยอดวงเงิน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับแล้วก็เป็นส่วนของการประกันรายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็มาตรการคู่ขนานอีก ห้าพัน ล้านบาทนะครับซึ่งอันนั้นก็เป็นงวดที่หนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามนั้นด้วยข้อจำกัดงบประมาณ แล้วก็วงเงินของมาตรา ยี่สิบแปด นั้น คณะท่านนายกจึงขอให้ทางกระทรวงการคลัง กระทรวง สำนักงบประมาณกระทรวงพาณิชย์ได้มีการหารือกันว่าในส่วนของการประกันรายได้ที่ยังค้างอยู่นั้นจะดำเนินการอย่างไรนะครับอันเนื่องมาจากในเรื่องของข้อจำกัดใน งบประมาณนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งวงเงินงบประมาณที่ยัง ค้างจ่ายอยู่ ในตามมาตรา ยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งท่านนายกก็ได้เร่งรัดให้ทางกระทรวงการคลังแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นได้พิจารณาร่วมกัน แล้วก็นำมาซึ่งการประชุมในวันนี้นะครับ ซึ่ง ผลการประชุมนะครับก็จากการที่คณะทำงานได้มีการหารือกันนั้นก็ ในการจัดวงเงินเพื่อสนับสนุนในเรื่องของโครงการประกันรายได้นั้นเนี่ย ก็ได้ข้อสรุปว่า มีความจำเป็นที่จะต้อง ขยายกรอบ อัตรายอดคงค้าง ของภาระที่รัฐต้องชดเชยตามมาตรา ยี่สิบแปด นะครับ นั่นส่วนหนึ่งส่วนที่สองก็ อาจจะต้องขอ การสนับสนุนจากงบกลางนะครับซึ่งก็โดยปกตินั้น การชดเชย ล่วงหน้าเนี่ยก็ จะไปตั้งงบประมาณคืนให้ในปีงบประมาณถัดไปนะครับซึ่ง ก็เป็นปกติซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ได้ ตั้งงบประมาณคืนมาให้ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านนะครับซึ่งก็ยัง ทำให้วงเงินในมาตรา ยี่สิบแปด นั้นยังไม่เพียงพอนะครับก็อาจจะเป็นส่วนที่สองที่ขอสนับสนุนจากทางด้านงบกลางนะครับอันนี้ก็เป็น แหล่งเงินอีกอันหนึ่งนะครับ อย่างไรก็ตามในข้อสรุปของการประชุมนั้นก็ได้ มีมติว่า ในกรอบวงเงิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรอบวงเงินงบประมาณประจำปีนั้น ก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ขยับอัตราตรงนี้เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นร้อยละ สามสิบห้า เพื่อเปิดวงเงินให้สำหรับโครงการประกันรายได้พืชผลเกษตรนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการที่รออนุมัติในส่วนที่สองนะครับอย่างที่ผมกราบเรียนไปสักครู่นี้ว่า ในล็อตแรกนั้นรอบแรกก็ได้อนุมัติไปแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพัน แยกเป็นประกันรายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็มาตรการคู่ขนานอีก ห้าพัน เพราะฉะนั้นในส่วนที่เหลือนั้นก็ สามารถที่จะมีวงเงินตรงนี้ใช้ได้นะครับซึ่งก็จะทำให้รองรับ ประกันรายได้ของข้าวนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการประกันรายได้ของเรื่องยางนะครับก็สามารถที่จะครอบคลุมในเรื่องสองพืชหลักที่รอ รอวงเงินอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นมติที่สำคัญในวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการกำหนดอัตรา สามสิบ จาก สามสิบ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ย ก็มติที่ประชุมก็เห็น ชอบให้กำหนดเป็นระยะเวลาหนึ่งปีนะครับสำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากนั้นก็กลับไปในอัตราเดิมนะครับคืออัตราร้อยละสามสิบทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะรักษาในเรื่องของวินัย การเงินการคลังของรัฐบาลนะครับ อย่างไรก็ตามในการที่เมื่อครบหนึ่งปีที่จะกลับไป อัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั้น ก็ต้องขอให้ทางคณะกรรมการโดยทางฝ่ายเลขานุการคือกระทรวงการคลังโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังนั้น จะต้องเสนอให้คณะกรรมการ พิจารณาในเรื่อง การกลับไปอัตรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ได้มีการดำเนินการตามมาตรการโครงการของรัฐบาลแล้ว ที่จะต้อง ประชุมอีกครั้งหนึ่งก็เพื่อมีการประเมินผลนะครับในส่วนที่ วงเงินที่มีเราเปิดให้เพิ่มมาอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นก็จะมีวงเงินที่ยังค้างอยู่นะครับโครงการที่ได้อนุมัติไปแล้ว นะครับ แล้วยังยังไม่ได้ปิดโครงการนะครับอันนี้ก็จะต้องมีการติดตามเพื่อให้มีการปิดโครงการแล้วก็จะได้คืนวงเงินกลับมาให้มาตรา ยี่สิบแปด นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ดูในเรื่องของ มาตรการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไปก็มองในลักษณะที่ว่า ในปี หก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ในแง่โครงการของประกันรายได้พระท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้แนวแนวนโยบายว่า จะต้องมีการประเมินแล้วก็มีการ พิจารณาในเรื่องของรูปแบบของการประกันรายได้นะครับรวมทั้งวิธีการปฏิบัตินะครับ รวมทั้งในเรื่องของการ มาตรการในเรื่องของลดต้นทุนการผลิตของเกษตรกรนะครับซึ่งก็จะต้องมีการพิจารณากันสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อไม่ให้เป็นภาระในเรื่องของงบประมาณล่วงหน้านะครับอันนี้ก็เป็น มติที่ประชุมสำหรับในวันนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นมติก็คือในเรื่องของ โครงการประกันพืชผลโดยเฉพาะเรื่องข้าวซึ่ง มีการใช้เงินงบประมาณเนี่ยค่อนข้างเยอะ ขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับอันนี้ก็ แนวนโยบายก็อยากจะขอเป็นมติที่ประชุมที่ให้ทาง กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรแล้วก็สำนักงบประมาณได้พิจารณา ร่วมกับทางกระทรวงการคลัง ว่า ในการทำโครงการนี้นั้น จะขอให้เข้าไปบรรจุไว้ในพรบงบประมาณเป็นงบประมาณปกตินะครับ เพื่อไม่ให้ มีการสะสมในเรื่องของภาระการคลังในมาตรา ยี่สิบแปด ทั้งนี้ทั้งนั้น ในมาตรา ยี่สิบแปด นั้นคงไม่ได้เป็นเฉพาะเพื่อสนับสนุนในเรื่องของโครงการประกันพืชผลแต่ว่า ยังมีโครงการอื่นๆนะครับที่มีความจำเป็นที่ จะต้องใช้เงินนะครับ ยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเรื่องของ มาตรการสินเชื่อ ของธนาคารสถาบันการเงินของรัฐนะครับ ที่ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ในทุกสาขาอาชีพไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน ธนาคาร เอส เอ็ม อี ธนาคาร เพื่อธกสแล้วก็บสยซึ่ง ปกตินั้นการปล่อยสินเชื่อนั้น ก็จะมีการขอวงเงินชดเชยสำหรับกรณีที่เป็น เอ็น พี แอล นะครับ ซึ่งล่าสุดนั้นธนาคารออมสินก็ได้ออกมาตรการ สร้างงานสร้างอาชีพนะครับ แล้วก็ขอวงเงินชดเชยไว้ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของวงเงินสินเชื่อทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ นอกเหนือจากประกันพืชผลแล้วก็ยังมีในเรื่องของการมาตรการอื่นๆในเรื่องของทางด้านการเงินนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของ การชดเชยในเรื่องของ อัตรา ค่าบริการสาธารณะเรื่อง พี เอส โอ นะครับอันนี้ก็มีอีกหลายเรื่องนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ทางกระทรวงการคลังก็ ร่วมกับทางสำนักงบประมาณก็จะ เร่งรัดในเรื่องของโครงการที่ได้อนุมัติไปแล้วนะครับ เพื่อให้คืนวงเงินมาหลังจากที่โครงการจบสิ้นนะครับเพื่อจะได้มีเปิดวงเงินไว้สำหรับในการ ความจำเป็นที่จะต้องใช้ในอนาคตนะครับ ในทั้งหมดนี้ก็เป็นมติในวันนี้ก็ขออนุญาตเรียนว่า ท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นห่วงนะครับว่า เงินประกันรายได้ของชาวนานะครับที่รออยู่นะครับว่าจะได้เมื่อไหร่นั้นท่านก็ได้เร่งรัดให้ทาง กระทรวงการคลังได้พิจารณาในเรื่องนี้แล้วก็ได้ข้อสรุปในวันนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วเงินจะได้เมื่อไหร่นะครับ เมื่อคณะกรรมการได้มีมติในวันนี้ก็คงจะมีประกาศ ในเรื่องของการกำหนดราออกไปภายในวันสองวันนี้นะครับ แล้วทางในสัปดาห์หน้านั้นทาง คณะรัฐมนตรีก็จะได้พิจารณาในเรื่องของการอนุมัติ เรื่องของโครงการประกันรายได้ในส่วนที่เหลือรวมทั้งในเรื่องของโครงการประกัน รายได้ของ เกษตรกรยางพารานะครับไปพร้อมกัน การจ่ายเงินนั้นก็มีกระบวนการจ่ายเงินที่ กำหนดไว้แล้วนะครับโดยมีธนาคารธกสเป็นกลไกในการที่จะ จ่ายเงินให้พี่น้องเกษตรกร ซึ่งคาดว่าภายในเดือนธันวานั้นก็จะ แล้วเสร็จนะครับในฤดูเก็บเกี่ยวนี้นะครับก็ขออนุญาตเรียน พี่น้องสื่อมวลชนเพื่อทราบโดยทั่วกันนะครับ ทางท่านปลัดท่านผอ.สสคจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับท่านผอ.สำนักงบประมาณครับ ยอดคงค้าง ทาง ชี้แจงทางสสคชี้แจงเพิ่มเติม ยอดคงค้างปีไหนนะ ปัจจุบัน แหม่ม ถามว่า อ๋อ ห้าพันสามร้อยหกสิบ ยอดที่เหลือ
ขออนุญาตเรียนท่านตรีแล้วก็ทางพี่น้องสื่อมวลชนครับตอนนี้ยอดที่เหลืออยู่ประมาณสักห้า ห้าพันกว่าล้านครับ ยอดเหลือประมาณ ห้าพัน กว่าล้านแล้วก็วงเงินก็ไม่ไม่ได้เพียงพออย่างที่ท่านรัฐมนตรีได้นำเรียนในที่ประชุมเมื่อวันนี้ว่าทางคณะกรรมการก็ได้พิจารณาแล้วว่าวงเงินที่เหลืออยู่เนี่ยไม่ได้เพียงพอกับการที่จะดูแลเรื่องของการประกันรายได้กับให้พี่น้องเกษตรกรในหลายๆพืชก็ได้มีการพิจารณาได้ปรับเพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะเพียงพอกับการดูแลนะครับทั้งในเรื่องของพืชผลนะครับดูแลในเรื่องของ พี่น้องประชาชนที่จะต้องดูแลเรื่องสินเชื่อต่างๆนะครับ
ก็ ก็ณวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้ก็มีวงเงินคงเหลืออยู่ที่ ห้าพันสามร้อยหกสิบ นะครับ เมื่อเปิดวงเงินให้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นก็จะ ได้ วงเงินมาอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ล้านก็รวมเป็น หนึ่งแสนหกหมื่น สามพัน หนึ่งแสนหกหมื่นสามร้อยหกสิบ ล้านบาทนะครับก็เพียงพอสำหรับ ในการที่จะ จ่ายชด จ่ายในโครงการประกันรายได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ในเรื่องนี้ก็คงท่านนายกก็ให้นโยบายในเรื่องของการที่จะต้องปรับ ในการ ปรับหรือทบทวนในเรื่องของ วิธีการ ประกันรายได้นะครับ เพื่อที่จะ ลดภาระในเรื่องของ งบประมาณลงไปนะครับซึ่งภาระตรงนี้ก็ต้องดูในเรื่องของวิธีการในเรื่องของการกำหนดราคา เรื่องของ การลดต้นทุนการผลิตนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่ จะต้องมีการพิจารณากันในคณะกรรมการนโยบายข้าวนะครับในทุกคณะกรรมการนะครับ
การนำนำเรื่องของพรบเสนอต่อไปครับ เมื่อเมื่อมีการอนุมัติโครงการนะครับการอนุมัติจ่ายเงินประกันรายได้ข้าวนะครับจะเป็นงวดงวดไหมครับหรือว่าจะอนุมัติเป็นทีละส่วน
ก็จะอนุมัติไปทั้งหมดเลยนะครับเมื่อเปิดวงเงินตรงนี้ให้ได้แล้วเนี่ยก็ทางส่วนที่เหลือนั้นก็อนุมัติได้ครับ ก็คงจะเสนอคณะรัฐมนตรีในวันอังคารหน้าครับ
ที่ทำไม่มั่นใจว่าเอ๊ะสงสัยว่าการนำโครงการประกันรายได้เข้าในงบประมาณ การนั้นใช้ลักษณะของการที่จะก็คือเข้าสู่การประมาณแล้วก็จะช่วยลดภาระของการคลังน้อยลงไป
คือขณะนี้เนี่ยมาตรา ยี่สิบแปด ก็อย่างที่เรียนก็คือว่าเป็นการใช้ วงเงินล่วงหน้านะครับคือมีความจำเป็นเร่งด่วนนะครับ ในเรื่องของการ มีข้อกำหนดไว้นะครับเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ ที่มีความจำเป็นที่ ต้องใช้นะครับก็ขอสามารถสามารถขอเปิดวงเงิน ใช้ล่วงหน้าได้แต่ว่ายังไงก็ตาม ต้องคืนในปีงบประมาณถัดไปนะครับ ซึ่งการคืน ให้กับ อัตราเงินชดเชยนี้นั้นก็ยังไม่สามารถที่จะ คืนได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ในพรบงบประมาณก็กำหนด คืนมาให้ เจ็ดหมื่นหกพัน ล้านนะครับซึ่งก็ไม่เพียงพอซึ่งขณะนี้นั้น วงเงินที่เราใช้ไปทั้งหมดนี่ก็ประมาณอย่างที่เรียนก็คือเกือบเต็ม เกือบเต็มวงเงินนะครับก็เหลืออยู่เพียง ห้าพันสามร้อยหกสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้นั้นเนี่ยถ้าหากดำเนินการอย่างนี้ วงเงินของ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่กำหนดไว้ในกฎหมายในประกาศของคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังของรัฐนั้นก็จะไม่เพียงพอ อัตราการคืนนั้นก็ไม่ไม่เต็มร้อย เพราะฉะนั้นสิ่งที่วันนี้ ทางคณะกรรมการได้มีมติก็คือขอ ทางสำนักงบประมาณในการกำหนดอัตราส่งคืนกลับมาให้ นั้นไม่น้อยกว่าร้อยละสี่นะครับถึงจะทำให้ การเคลียร์วงเงิน ของมาตรา ยี่สิบแปด ให้มี ช่องสำหรับ ใช้ในโครงการอื่นๆนะครับที่เป็นโครงการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ ส่วนในเรื่องของการเนื่องจากโครงการประกันรายได้นั้นก็ได้ดำเนินการมาเป็นปีที่สามนะครับรวมทั้งพืชผลอื่น เพราะฉะนั้นในลักษณะอย่างนี้ถ้าเราไปกำหนดไว้ในพรบงบประมาณนั้นข้อดีก็คือในเรื่องของความชัดเจนในเรื่องของการ ได้รับเงินงบประมาณนะครับเพราะอยู่ในกฎหมาย เป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ การ เปิดวงเงิน วงเงินของมาตรา ยี่สิบแปด นั้นก็จะมีความชัดเจนแล้วก็มี ช่อง เรียกว่ามีรูมให้สำหรับโครงการอื่นๆนะครับที่มีความจำเป็น มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น เป็น ข้อที่เรา เสนอไว้ในคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังนะครับก็เป็นข้อที่เนื่องจากมันทำมาทุกปีนะครับแล้วก็ภาระมันก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าหากเรายังใช้วิธีการอย่างนี้อยู่นั้นเนี่ยมันก็จะพอกพูนขึ้นไปเรื่อยๆในขณะที่เงินคืนกลับมาเนี่ย ก็ได้ไม่ครบพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอว่า ถ้างั้นอัตราเกินคืนเงินมาให้ นั้นเนี่ยก็ขออย่างน้อย สี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันก็โครงการนี้เมื่อมีการ พิจารณาในเรื่องของ โครงการประกันรายได้ในปีการผลิตต่อไปซึ่งอาจจะไม่ใช่วงเงินนี้นะครับอาจจะลดลงมานะครับหลังจากที่ได้ไปดูว่าวิธีการ การกำหนดราคาวิธีการ ลดต้นทุนการผลิตวงเงินอาจจะไม่ใช่เต็มอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องไปพิจารณาในขั้นตอนต่อไปสำหรับปีการผลิตหน้านะครับ เมื่อเข้าไปนั้นเนี่ยวงเงินในงบประมาณเนี่ยก็มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ โอเค ก็ วงเงิน เท่าไหร่นะ
ครับก็ <coughs> ในกรณี ของของข้าวก็
ติดแล้ว
อีกประมาณ ของโชคข้าวอย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้ไปแล้วแปดหมื่นแปดใช่ไหมของหมื่นแปดนะครับของข้าวก็จะมีอีกประมาณ เจ็ดหมื่นหกนะครับซึ่งเป็นประกันรายได้นะครับก็มีแล้วก็มีเรื่องของสนับสนุนค่าบริหารจัดการพวกต้นทุนการผลิตอะไรอีกประมาณสักห้าหมื่นนิดๆนะครับก็รวมแล้วก็น่าจะประมาณอีกสักแสนแสนกว่าๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่ตอนนี้กำลังพิจารณาต่อมาคือเรื่องของประกันรายได้ก่อนนะครับประมาณ เจ็ดหมื่นหกพัน ที่ทางกระทรวงพาณิชย์กำลังเสนอเข้ามานะครับ
โอเคนะครับก็เรียน เสริมนะครับว่า ท่านนายกเป็นห่วงนะครับว่าเงินมันจะขาดตอนนะครับ ซึ่งขณะนี้พี่น้องเกษตรกรก็รออยู่นะครับเพราะฉะนั้นมติวันนี้ ก็จะทำให้เราสามารถ อนุมัติในเรื่องของโครงการประกันรายได้ในส่วนที่เหลือได้ภายในวันอังคารหน้านะครับแล้วก็การจ่ายเงินในงวดต่อไปก็จะดำเนินการตามขั้นตอนซึ่งก็ไม่ช้าครับ เพราะว่า ในส่วนของกระทรวงเกษตรนั้นก็ สามารถที่จะส่งรายชื่อเกษตรกรนั้นให้กับทาง ธนาคารธกสนะครับก็มีการจ่ายเงิน กันใน โดยเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นก็พี่น้องเกษตรกรที่ รออยู่นะครับก็ในวันอังคารหน้าก็ทางคณะรัฐมนตรีก็คงจะได้อนุมัติในโครงการในส่วนที่เหลือนะครับแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ภายในเดือนธันวานั้นก็น่าจะจ่ายหมดนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ